ค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกท่าน มาชมบรรยากาศบ่อตกปลากันนะคะ ที่ดอนหอยหลอดค่ะ แถวละแวกนี้เลย วันนี้มาไกลเลยนะคะ จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ รอบๆบ่อกันนะคะ ครึ้มมากเลยค่ะวันนี้
วิ่งระวังล้มเลย
วันนี้ก็มากับทีมงานหลายท่านเลยนะคะ เราจะพามาชมบรรยากาศรอบด้านก่อนนะคะ
บ๊ายบายจ้า
เป๊ปซี่มันอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวเขาก็มีมาให้ขวดใจ แก้ว เดี๋ยวเขาเอาเป๊ปซี่มา อยู่ที่ถังรู้มีเปล่า
เมื่อคืนฝนตกนะคะ
แดงอ่ะมีอะไรบ้าง
ทางเดินเละเลยนะคะ มาลุ้นกันวันนี้จะรอดไม่รอดนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะทุกท่าน ดีมากเลย แต่ฝนก็ตั้งเขามาแล้วด้วย
เอาวินออก
บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อตกปลากระพงนะคะทุกท่าน ค่ะมาชมบรรยากาศรอบด้านกันก่อนนะคะ
ไม่มียางอ่ะ
ค่ะตามมาชมกันนะคะ รอลุ้นกันวันนี้จะว่าจะเป็นยังไง จะรอดหรือจะแห้วก็ชมกันนะคะ ฝนจะตกลงไหมต้องรอลุ้นอีกทีจะเละกว่าเดิมหรือเปล่า ทางเดินนี่ เย็นเลยนะคะตอนนี้ มาชมเป็นบรรยากาศริมบ่อกันค่ะ บรรยากาศดีอยู่นะคะ ใช้ได้เลย มารับอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์กันนะคะ
ก็แบ่งมันไปสักตัวดิเนี่ยสับกับมันเนี่ย ให้มันลองใช้ตัว ตัวนั้นน่ะไอ้ม่วงไอ้ม่วงหางเขียวอ่ะ แบ่งมันไปใช้ตัว อ๋อน้ำตาลหางเขียวเหรอ ม่วงครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปลุยไม่คุยเยอะ